สวัสดีผมเมพินงวันนี้เาิพาสีทุกคนเนอไปอ่านนอนอะนอนไมอยูพีนะยูนีเดอนอนไม้ไปเบือ่อสิมีอะผเมะเออสมสม,มเนินตกแหงกทำเงิงนไป,ไปนกันเนอะไปอ่านนอนนกันเนอะผมเมพ่นง ัน๋อชิจะเข้าไปทางนี้แหละเข้าไปทางนี้ไปโอ้โหโอ้ยทางนี้บดีเทสเมีะบุกมียอ๋อมีอ่ะนะบริเวณเนาะบัดเนียนยัย

Ừ. nào đấy à đấy bên thứ này các thứ ở đâu nhỉ nhìn bộ mì rồi đó มีแต่ส่องตัวนะครับนี่ก็บ่มีด้วยกันอืม

trả từ đi, Nó bác nhanh nhanh Thành nhanh thành nhau, nhá đi. mi nhá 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 nhá

Wow người nâng đi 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 đi, oh, đi lại nữa bật lên nhanh